สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องยายอำคาพาเพลินกับเขยหล่าพาแซบด้วยค่ะทุกคน เราตามไปเบิ่งพ่อใหญ่ดอน แล้วว่าเราสิไปสามเขาอดีตบรรยากาศตอนเช้านะคะ ผุ่นพ่อใหญ่เห็นอย่างบุบ่ลมทวนทวนอยู่ติบุ ไปจ้า เฮ็ดอีหยังบุพุ่น ไอ้หยังเบิ่งเขา นี่เด้อจ้ะ ที่คุณยาย แกมาดำให้นะคะทุกคน ปื๊ดแล้วเหรอตัวนี้ พ่อใหญ่มันสิล่มดิลงไปหยัง
มันรับหอยได้ขายเลย
ฮะ
มันมันหอยเอาต้น ตัวรถมันว่างแล้วมันมันที่หาโน่นมัน
มันอยู่น้ำฟังมันขึ้นมายามมื้อเช้า
นี่มันจะไม่กินนี่มันกินเต็มเลย พอต้นทุเรียนจะว่างไว้แล้วมันมามันมากินหมดแล้วมัน
เต้มากินเลยเต้
อ่า
ใส่มีบ่
มันตาย
ไปเอาต้นสุรมาแต่ไส
แต่ตัดมาแต่ มันตาบอล
รู้ก็ไปเอามาอีกที่ละพ่อใหญ่ อ๋อมันสิลังมาไว้นี่
ร่างมันสิร่างมากินแล้วมัน
อืม
เอามันกินจนหมดทอดแกนพุ่นพุ่น
มันแม่นบ่บัดนี้หัวตะลงติ
มาเที่ยวขาวเอาวางไว้วันเมื่อก่อนนี่
มีจักตัวบ่บัดนี้
นี่แหละปลาไหลตัวนี่มัน
อ๋อเจ้าหักไว้เป็นงาๆไปนี่
เอาไว้สิไว้แล้วพวกสิไว้แล้ว
นะคะภูมิปัญญาชาวบ้าน ต้นผงชูรสค่าหอยหอยยังพ่อใหญ่หอยเชอรี่ติ
เออ
อืมผู้ใดเราบอก
มันก็บอกมาจะ
ข้อย
หลายปากต่อกันมา
ข้อยสิให้พ่อใหญ่ดอนไปหามาใส่
ต่อกันมาเนี่ย
<laughs> วางวางไว้ โอ้ยมันสิเบิดแล้วติงานนี่หอย
มันอยู่งานพุ่นแล้วงานนี่นี่มาใกล้มันจะมานี่นะ
ถ้ามาเบิ่งยามมื้อแลงพ่อใหญ่หรือสิกินยามใดยามมื้อเช้าติ เออ เออ โอ้ บ่เห็นเนาะ ยามแลงไม่กินเบิ่ง แล้วสิย่างมาเบิ่ง
ตัวจะมาแล้วแล้ว
พลอยๆเบนว่ามันออกยามมื้อคืนดิพ่อใหญ่ มันออกยามมื้อคืน แล้วว่า บืดนี่ติ โอ้นี่เด้ สภาพ หอยมันกินนั่นใบผงชูรส อืมนี่บ่พ่อใหญ่สดๆร้อนๆมันไปอยู่น้ำอีหยัง
ก็มันนี่แล้วก็ มันว่างไว้มันกินอยู่ใต้นี่นะ
โอ้เฮ้ยได้ผลอีหลีเนาะ
มันเรียกกินนี่นี่นะ อืมต้น
เพิ่นขีบเพิ่นแพงบ่
ไหน
ผงชูรส
โอ้ยมันอยู่คุ้มใจหลาย
นี่แม่อยู่เฮียนเฮาบ่มีติดตัดทิ่มเบิดละติ
มันสิมันตัดถิ่มแล้ว
นี่เด้อจ้ามันมากินใบผงชูรสวิธีกำจัดหอยแบบธรรมชาติ
มันกินว่าต้นมันแหละ
อืม
ต้นมันกินมันเลี้ยกินหอดแกนมันแหละ
มันเป็นหยังมันแซ่บติหือ
เฮ้ยแซ่บมันตัวอาหารมันตัวมันสิมากิน
โอ้ยหัวแต่ได้ยินมันแม่นจริงอีหลีเดะเนาะ
อืม
มื้อเดียวติพ่อใหญ่นี่หรือจั่งใด
หัวเขาตั้งวัน
ยามแลงอ่ะ
วันก้อนนี่ละ
วิธีกำจัด หอยสิเฮ็ดจั่งใดเอาค้อนทุบเบิ่ง พุ่นไข่มัน ปื๊ด มันหลายอยู่ว่าหั้นมันบ่หลายแล้ว
มันจะขาวมันนี่ก็บ่น้อยแล้ว
มีอยู่งานเดียวหม้องอื่นคือบ่เป็นหยัง
โอ้ยตีคือมีเป็นหมดมีหมด
ติ บ่เห็น
ต้องหาเด็ดไข่ซุมื้อ มีไข่ซุมื้อนี่ลงมานี่
เปียกมันบางเนาะอ่ะ
เอาเก็บวาง
น่ะ ไปค่อยย่างเมียเด้อล้มเด้อ วิธีกำจัดหอยเชอรี่ เข้านาพญาดอน ดำนาแล้วทุกคน พ่อใหญ่เรามากำจัดหอยให้หอยเชอรี่อยู่นำงานนาเต็มอยู่ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะทุกคน ทุ่งนาใดหอย กินข้าวเด้อเอาใบต้นผงชูรสพะนะพ่อใหญ่ว่า เอาต้นผงชูรสมาวางไว้แล้วมันก็จะไต่มากิน ไต่มากินงอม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  แล้วก็หยิบ เก็บมันขึ้นมาค่ะ นี่อันนึงแล้วเอามาไว้นี่ ซ้ำบ่แดดให้พ่อใหญ่ดอนมาดำหม้องนี้ให้มันแล้วมื้อนี้ เหลือเบื้องนี่ ปุ่นเขา เออทุกคนข้าวงามมาก หนาครับ แม่นบ่ เอ้ยขวยหมด ธรรมชาติอีหลีเด้พี่น้องพู้นน่ะ หมดอันนี้ตอดเจ็บพอดีหมดคัน ไปไปเบิ่งไกลๆแล้วดำจั่งใด
ตายบัว
จ้ามันบ่ฮ้อนตั่วเนาะ ได้ครึ่งได้กลางก็เพราะว่า
ตายบัว เข้มปุ๋ยบ่
มันถูกปุ๋ยตินี่
บ่ถือฝุ่น
อ๋อ
มาเด้อพี่น้องมาดำนาใส่กัน
ดำนาช่วยกันเด้อจ้ะ
<laughs>
มันแก่นติ
แก่นดินมันจะโดนนะ แต่ดินใหม่ๆมันจังหลวม
งานนั้นคือหลวมดีแท้
แต่ดิน ขามันแคบ ดำนา อยากได้ต้องทำเอา นี่แหละ ชีวิตชาวนา
อยากได้ต้องทำเอา
วาสนาบักดอน เป็นมาเป็นแน่ก็แนะนำเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะ
เลาเพิ่งเฮ็ดนา ดำนาปีแรก ซุปีเลาบ่ได้ดำ เหลือตรงนี้ก็เสร็จเหรอ
พูดเด้อเบิ่ง แล้วก็เวิ้ง ที่ว่ามีหม้องเวิ้งเราก็ไปสามหม้องสามไป
อืม
เดี๋ยวหม้องนี้ล่ะหม้องใหญ่ๆ ไป ดีนะ เทวดาเบิ่งอยู่ ยามใดบ่เทวดาก็ได้มีแต่เบิ่ง
เดี๋ยวมันก็ดีเอง
<laughs> แจ้งให้น้องหญิง
เดี๋ยวให้น้องหญิงมาเจกกึกกึกกันน่ะ คุณ
โอ้
กึกกึกกันน่ะ
มันสิ <laughs> หัวซักหัวปวดมันนี่คือคือ
บ่เฮ็ดกล้ากึกกึกกัน เฮ็ดกึกกึกกึก
<laughs> เดี๋ยวมันก็ดีเอง แวบแวบ
กึกกึก <laughs>
ลมลม ดำดีอยู่
ตามต่อไปจ้า